วันนี้ขออนุญาตของรักษาครูครูบาอาจารย์นะคะ เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ดวงชะตา เทพเทวดาเทพารักษ์ประจำตัวคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ มีสิ่งไหนที่อยากจะให้หน่อยสื่อสารบอกกล่าว ขอให้การอ่านไพ่เป็นไปด้วยความถูกต้องและก็แม่นยำ อะไรดีก็น้อมรับไว้ อะไรที่ไม่ดีก็วางไว้ตรงนี้ค่ะ มาดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ เรื่องราวพลังงานของคุณกันนะคะ การที่เป็นให้ไพ่บอกเล่าหรือว่าให้ไพ่เล่าเรื่องเนี่ย เป็นอะไรที่นะคะ ง่ายในการคิด topic <laughs> สำหรับหน่อย บางคนก็จะว่าหมอหน่อยคิดอะไรไม่ออกใช่ไหมใช่ค่ะ นึกถึงหัวข้อไม่ออกเลยทุกคนก็เลยเป็นเหมือนกับให้จักรวาลครูครูบาอาจารย์มาบอกดีกว่าว่าอยากจะให้หน่อยสื่อสารบอกกล่าวในเรื่องใดนะคะอ่ะตัวตนดีจุงดีจังพลังงานวันนี้นะคะอ่ะเลื่อนมาดูก่อน คนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ คุณเป็นคนที่มีความพยายามหนักมาก พระแม่อุมาเนี่ยเปรียบเสมือนคนที่เหมือนกับเป็นแม่นะคะ เสียสละ ทุ่มเท เพียรพยายาม ได้ทุกสิ่งทุกอย่างมาด้วยความพยายามของตัวเองนะคะ แต่ว่าที่ผ่านมาน่ะ หน่อยไม่ได้เห็นแค่เฉพาะแค่ความพยายามของตัวเองนะ 70% คือความพยายาม สิ่งที่คุณได้มา สิ่งที่คุณเป็นชีวิตคุณทุกวันนี้ที่ได้มา 70% จากการลงมือทำ อีก 30% จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์โชคชะตา และก็คุณค่าที่คุณคู่ควรค่ะ อันนี้คือศิวลึงก็คืออาวุธนะคะของพระศิวะ การที่เราจะได้อาวุธของพระศิวะมานั่นหมายความว่าคุณผ่านกระบวนการคัดสรร คุณได้พิสูจน์แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำ คุณมีเจตนารมณ์บริสุทธิ์ไหม คุณทำเพื่ออะไรนะคะ หรือว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันจะมีนะคะผลกระทบกับคุณยังไง ทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกกลั่นกรอง มันถูกคัดสรร มันถูกคัดแยกมาเรียบร้อยแล้ว โชคชะตาจักรวาลครูครูบาอาจารย์ อาวุธของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ พรอันประเสริฐ คุณความดีที่คุณสร้าง มันผนึกกำลังเข้าด้วยกันแล้วค่ะ มันกลายเป็นสิ่งที่เกื้อหนุนให้กับคุณ ณ เวลานี้ คุณเหมาะสมและก็คู่ควรที่จะได้รับ บางคนมี plan ที่จะให้รางวัลตัวเอง ซื้อทรัพย์สินชิ้นใหญ่นะคะ สิ่งมีค่า สิ่งที่มีมูลค่า บางคนก็อาจจะมี plan เดินทางท่องเที่ยว มี plan ที่จะไปเสาะแสวงหาความสุข หลังจากที่เหนื่อยมานาน ทุ่มเทเพียรพยายามมานานนะคะ สิ่งที่คุณคู่ควรที่จะได้รับ มันคือความสุข ที่คุณควรที่จะได้รับอย่างแท้จริง บางคนก็มี plan ที่จะเปลี่ยนรถนะคะ เปลี่ยนรถใหม่ modify หรือว่า renovate บ้านนะคะ ที่อยู่อาศัยซื้อสินทรัพย์ที่มีขนาดใหญ่อสังหาต่างๆ เพื่อเป็นการตอบแทนให้กับสิ่งต่างๆ ที่เราได้ลงทุนลงแรง ใช้ความพยายาม ใช้การเรียนรู้ ใช้ประสบการณ์ ใช้พละกำลังทุกอย่าง ทั้งภายในและภายนอกของคุณนะคะ คุณคู่ควรกับสิ่งที่คุณจะได้รับค่ะนะคะ อันนี้คือพลังงานตัวตนของคุณ ถ้าเป็นในลักษณะที่ณปัจจุบันนี้คนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ย เป็นยังไงหน่อยบอกเอาไว้เลยว่า 100% หน่อยให้เกิน 70 ที่คุณอยู่ในจุดที่คุณสามารถหาความสุขได้ด้วยตัวเอง ที่คุณสามารถขจัดสิ่งไม่ดีออกไปได้ด้วยตัวเอง ที่คุณสามารถที่จะได้รับสิ่งที่คุณได้ทุ่มเทเพียรพยายามผลตอบรับต่างๆอ่ะ มันเหมาะสมแล้วมันก็คู่ควร คุณอยู่ในจุดที่เหนื่อยมามาก ตอนนี้ถึงเวลาพักแล้วก็เติมพลังให้กับตัวเอง เติมพลังใจ ให้กำลังใจ ให้รางวัลกับตัวเองแล้วค่ะ นะคะ บางคนก็อาจจะมีข่าวดีในเรื่องของบางคนอยากจะได้บุตรนะคะ อยากจะได้บุตร อยากจะได้ลูก เพียรพยายามทำมานานทั้งทางวิทยาศาสตร์ ทั้งทางปฏิบัตินะคะ มันถึงจังหวะเวลาที่คุณอาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของลูกบุตรนะคะ หรือว่าบางคนก็อาจจะเป็นในลักษณะของเพียรพยายามดูแลนะคะ บุตรหลานบริวารมา ตอนนี้เขาประสบความสำเร็จแล้ว มันถึงจุดหมายปลายทางแล้ว มันถึงเวลาที่คุณจะได้พัก ได้เชยชมความสำเร็จของบุตรหลานบริวาร คนที่คุณรัก คนที่คุณดูแลนะคะอ่ะโอเค นี่คือพลังงานตัวตนของคุณ บางคนก็เป็นคนที่ชอบในเรื่องของศิลปะ ดนตรี บางคนก็อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง มีอยากจะเปิดช่องทางนะคะ มี plan ที่อยากที่จะเปิดช่องทางการทำมาหากิน โดยใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองที่ได้ไปฝึกฝนไปได้ร่ำเรียนมาเนี่ย เพียรพยายามในการที่จะไปฝึกบุคลิก ฝึกร้องเพลงนะคะ ฝึกพูดหน้ากล้องนะคะ หรือเรียนรู้ศาสตร์ต่างๆมา เรียนรู้มาแล้วมันถึงเวลาแห่งการที่คุณจะเปิดตัวออกมาในการที่จะนำองค์ความรู้ต่างๆที่คุณได้สะสมมาน่ะ มาเปิดตัวนะคะ ให้กับคนอื่นๆนะคะ เป็นสิ่งที่มีประโยชน์กับคนอื่นๆ แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณจะได้เดินหน้าไปควบคู่กับมันด้วยความสุข ได้ทั้งสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นๆ แล้วก็ได้สร้างผลกำไร หรือว่าได้สิ่งที่กลับคืนมา โดยที่หน่อยมีความรู้สึกว่าการที่เราได้ทำอะไรในสิ่งที่เรารักทำแล้วมีความสุขแล้วมันเป็นผลดีทั้งกับตัวเราแล้วก็คนอื่นๆ แถมยังได้ผลตอบแทนที่ดีเนี่ย มันเป็นเส้นทางที่ทุกคนต้องการมากเลยนะคะ ชีวิตของคนคนหนึ่งอะ เพียรพยายามมามาก พลิกวิกฤตพลิกโอกาสพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส พยายามที่จะหาโอกาสให้กับตัวเอง เป็นคนที่ไม่หยุดนิ่ง ไม่รอแค่โชคชะตา ไม่รอจังหวะเวลาอย่างเดียว แต่คุณเพียรพยายามทำไปเพื่อหวังว่าสักวันหนึ่งอ่ะ เมื่อเวลาที่ฟ้าเปิดอ่ะ คุณจะพร้อมที่จะได้รับสิ่งที่คู่ควรกับความพยายามของคุณนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดู คุณเป็นอย่างนั้นไหม หน่อยว่าคุณเป็นคนไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่อะค่ะ อยากได้อะไรอยากทำอะไร ถึงแม้ว่าบางคนก็บอกว่าถึงแม้ว่าโชคชะตา นะคะ จะกลั่นแกล้ง หรือถึงแม้ว่าชีวิตนี้เกิดมาไม่ได้มีคนเกื้อหนุนมากมายนะคะ หรือว่าชีวิตนี้เกิดมาอยากได้อะไรต้องเพียรพยายามด้วยตัวเอง คุณก็ไม่ย่อท้อค่ะ คุณไม่ยอมแพ้กับโชคชะตา คุณเชื่อแน่ว่ายังไงซะสิ่งที่ เราหวังอ่ะ มันก็ต้องมาจากตัวเราเอง 70% 80% ขึ้นไป นะคะ จะนอนรอให้โชคชะตากำหนดอย่างเดียว มันคงไปไม่ถึงเป้าหมาย เหมือนเราได้รับกุญแจรถอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าคุณไม่หัด ถ้าคุณไม่ไปหัดขี่ ไปทำใบขับขี่ ถ้าคุณไม่สตาร์ทแล้วออกเดินทาง เป้าหมายก็เป็นเพียงแค่ความฝัน ถึงแม้จะได้รับโอกาสได้รับสิ่งดีๆมาแล้วก็ตาม นะคะ หรือบางคนนะคะทุ่มเทเพียรพยายาม อยากที่จะไปให้ถึงเป้าหมาย เพียรพยายามเก็บเงินเพื่อที่จะซื้อรถให้ได้สักคันหนึ่ง เพื่อที่จะพาตัวเองไปในตามที่ต่างๆที่ใจต้องการ เนี่ยมันคือแต่ละคนนะคะพื้นฐานเกิดมาโชคชะตาแตกต่างกัน แต่คุณจะไม่ยอมให้โชคชะตามากำหนดชะตาชีวิตของตัวคุณค่ะ คุณให้ตัวเองเป็นคนที่กำหนดโชคชะตาชีวิตของตัวเอง คุณรู้ว่า <laughs> ทุกคนเยอะเกินไป นะคะ คุณรู้ว่าการจะได้มาอะไรสักอย่าง มันไม่มีอะไรที่มันง่ายไปซะทุกอย่าง คนที่เราเห็นว่าเขาประสบความสำเร็จได้อะไรมาง่ายๆอ่ะ บางทีอ่ะ เบื้องหลังเขาอาจจะกว่าจะผ่านจะพ้นนะคะ มรสุมชีวิตใช่ไหม มันก็ยากมันก็หนักเหลือเกิน นะคะ นั่งขนลุกอยู่เนี่ย <laughs> ฝนตก หลังฝนตกแล้วขนลุกนะคะ เอ๊ะ หรือว่า หน่อยพูดถูก นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เลยมาบอกว่าเธอพูดถูกแล้ว อะ ความลับ ความลับอะไรเอ่ย ร่ำรวยค่ะ การร่ำรวยที่ได้มาเห็นไหม บางทีคุณไม่เชื่อในเรื่องของโชคชะตาน่ะ นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้มามันอยู่ที่ตัวเราเกิน 70% ต้องก้าวไปข้างหน้า ขอให้คุณเพียงแค่นะคะ อย่าให้สิ่งภายนอกมากระทบทำให้เกิดความ ย่อท้อผิดหวังนะคะ เส้นทางที่คุณเลือกเดินอะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าเบาสบาย และสามารถอยู่กับมันได้อย่างมีความสุขมันก็คือเส้นทางที่ถูกต้องแล้ว โอเค อ่ะ ถูกควบคุม อย่างที่หน่อยว่านะคะ ทุกคนนะคะ สิ่งที่คุณเพียรพยายาม คุณไม่ยอมให้โชคชะตามากำหนดชีวิต อย่าให้เพียงแค่คำพูด อย่าให้เพียงแค่ค่านิยมสังคมรอบนอก มาเป็นตัวกำหนด ชะตาชีวิต อนาคตของตัวคุณเองนะคะ วันนี้สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์อยากจะให้หน่อยสื่อสารบอกกล่าวเลยก็คือ ชีวิตของคุณเป็นของคุณค่ะ อะไรที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่คุณไม่รู้ ความลับเนี่ยมันเป็นบางอย่างที่ คุณต้องเรียนรู้ไปในกระบวนการ ทีละขั้นทีละตอน อย่าอยากรู้อะไรที่มันเป็นสิ่งที่อยากรู้อะไรที่ล่วงหน้ามากเกินไปค่ะ เพราะบางอย่างที่รู้แล้วมันกด หรือมันทำให้คุณรู้สึกเหมือนโดนควบคุมอะ คือเอาจริงๆนะคะทุกคน การดูดวงชะตา การรู้อะไรล่วงหน้าน่ะ มันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย นะคะ ถ้าสิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่ดี สิ่งไหนถ้าเรารู้ว่าอนาคตข้างหน้าเราจะดี บางทีเราอาจจะประมาท บางทีเราอาจจะ เลินเล่อ ไม่ระวังตัว นะคะ แต่ถ้า เรารู้ว่าอนาคตข้างหน้าเราจะพบเจอสิ่งที่ไม่ดี มันก็ดีตรงที่เราจะได้ป้องกัน นะคะ ป้องกันหรือว่า ทำไม่ให้มันควบคุมไม่ให้มันเกิดขึ้น แต่หน่อยมีความรู้สึกว่าอย่างที่พูดมานะคะ โชคชะตาของคนเรามันอยู่ที่ตัวของเรามากกว่า 70% ขึ้นไป เพราะฉะนั้นนะคะ ความลับสวรรค์สิ่งบางสิ่งบางอย่าง ที่เรารู้ขอให้สิ่งที่เรารู้อย่ามาเป็นตัวกำหนด อย่ามาเป็นตัวที่ควบคุมคุณไม่สามารถที่จะทำอะไร ได้ หน่อยจะว่ายังไงดี หน่อยพูดแล้วหน่อยก็สะดุดเนาะ คืออย่างนี้ <laughs> อย่าให้สิ่งที่คุณรู้ล่วงหน้า หรืออย่าให้สิ่งที่เป็นเป้าหมายของคุณมาเป็นตัวควบคุม ให้กับคุณไม่เดินหน้าต่อ หรือว่าควบคุมให้คุณหมดกำลังใจในการที่จะทำอะไร เพราะอย่างที่หน่อยบอกว่าคุณเป็นคนที่ไม่ยอมหยุดนิ่งอยู่กับที่ไม่รอโชคชะตากำหนด คุณเพียรพยายามสร้างชีวิต สร้างโชคชะตาด้วยตัวของคุณเอง เพราะฉะนั้นหน่อยเชื่อแน่ว่าอะไรที่คุณรู้ อะไรที่มีสายสัญญาณมาบอก บางอย่างมันก็เป็นสิ่งที่มาบอกให้คุณรู้ว่า จงอย่าเชื่อในสิ่งที่รับรู้มา 100% แต่จงพิสูจน์ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวของคุณเอง ทำทุกๆอย่างให้มันเป็นกลางค่ะ รับรู้เพื่อที่จะป้องกัน รับรู้เพื่อที่จะไม่ประมาท หรือว่า เอ๊ะ ทำไมหน่อยนึกคำพูดนี้ไม่ออกเพื่อนๆ เหมือนกับอันนี้เลยค่ะ เหมือนกับมีอะไรบางอย่างที่ไม่อยากจะให้หน่อยบอก 100% อะคืออย่างนี้ บางอย่างหน่อยก็พูดไม่ได้ แต่เอาเป็นว่าหน่อยเชื่อแน่ว่าทุกคนเข้าใจ เหมือนกับโดนปิดปาก ไม่ให้พูดทั้งที่ทุกอย่างมันอยู่ในหัวหน่อยหมดเลยนะคะทุกคน อ่ะ คืออย่างนี้ พูดสั้นๆง่ายๆใน3ภาพนี้ จงปรับสมดุลของตัวเอง ทั้งเรื่องของโชคชะตาและก็การลงมือทำ สิ่งไหนที่เป็นโชคชะตาของคุณถึงคุณรับรู้ไป คุณก็สามารถที่จะแก้ได้ หากคุณมีความเพียรพยายามให้มากขึ้น อย่าให้โชคชะตาเป็นตัวกำหนดเส้นทางการใช้ชีวิตของคุณค่ะ นี่คือสั้นๆง่ายๆเลยอะ โอ้ ขนลุก <laughs> พลังงานวันนี้หนักมาก เอาเป็นว่านะคะ เนี่ยแหละคือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ ท่านอยากจะให้สื่อสารไหม จริงๆก็อยากให้สื่อสาร แต่ว่ามันก็มีบางอย่างเนาะ มันอาจจะเป็นพลังงานมืดบอด หรือว่าจะเป็นในเรื่องของ สิ่งที่มองไม่เห็นที่มาขัดมาขวางคุณนะคะ บางอย่าง เอาเป็นว่าดูแลตัวเอง สุขภาพ ดูแลตัวเองจากภายใน หมั่นเติมพลังบุญพลังบารมีจากภายใน ขจัดสิ่งไม่ดีออกไป เจือจางสิ่งไม่ดีออกไป สิ่งไหนที่เป็นพลังงานกรรมเก่า ก็ขอให้คุณน้อมรับแล้วก็นะคะ ขออโหสิกรรม แล้วก็เดินออกมาให้ห่างจากการที่ปฏิบัติสิ่งไม่ดี แล้วก็ทำสิ่งดีๆนะคะ เจือจางลงไป เหมือนแก้วที่มีเหมือนแก้วที่มีเกลือผสม เราค่อยๆเติมน้ำสะสมไปเรื่อยๆ ให้ความเค็มของมันเจือจาง ความเค็มมันก็ยังคงอยู่ เกลือมันก็ยังอยู่ในนั้นล่ะค่ะ แต่เพียงแต่ว่ามันจะมีความเจือจางลง มันก็จะมีผลกระทบต่อตัวเราน้อยลง หรือว่าเบาบางลง แต่มันไม่ได้หายไปเลย กรรมส่วนกรรม คุณความดีบุญกุศลส่วนบุญกุศล คนละส่วนกันไม่สามารถที่จะหักล้างกันได้ 100% แต่เราสามารถที่จะเติมพลังบุญเพื่อให้เป็นการนะคะ ผ่อนหนักให้เป็นเบาอะพูดง่ายๆนะคะ โอ้พลังงานวันนี้หนักหนักมาก หนักมากจริงๆนะคะ แต่พลังงานของคุณนะคะ คุณก็ผ่านมาได้ด้วยตัวของคุณเอง แล้วก็คุณผ่านมาได้ด้วยบุญกุศลบุญบารมี และสิ่งที่คุณคู่ควร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์บอกว่าความพยายามของคุณเป็นผล คุณคู่ควรกับสิ่งที่คุณควรที่จะได้รับ หรือบางทีคุณอาจจะได้มากกว่าสิ่งที่คุณคาดคิดก็ได้ เพราะคุณมีความเพียรพยายามในตัวเอง ไม่ย่อท้อต่อโชคชะตา นะ ในชีวิตของคุณคนเราอะค่ะ มันก็มีทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยตัวคนเดียวได้ เพราะฉะนั้นการที่ถูกควบคุมในที่นี้ก็อาจจะเป็นถูกควบคุมจากบริบทของสังคม ครอบครัว สถานะการเงิน นะคะ หรือว่า ภารกิจ สัญญาต่างๆ สิ่งแวดล้อมต่างๆ เศรษฐกิจต่างๆ ที่มันจะควบคุมให้กับคุณบางทีอ่ะ มันไม่สามารถที่จะตัดสินใจทำอะไรได้แบบพลการ เพราะคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้คุณจงปรับสมดุลภายในนะคะ แล้วก็อย่าทำอะไรที่มันเกินตัว ค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะคะ ทีละขั้นทีละตอน เพราะหน่อยเชื่อว่าการที่เรามาอยู่ในจุดที่เราพรั่งพร้อมและเราสมควรที่จะได้รับสิ่งดีๆอ่ะ มันเป็นเส้นทางที่ใช่ คุณจะได้พบเจอเส้นทางที่ใช่สำหรับตัวคุณ ทั้งจากความพยายามของตัวคุณเอง ทั้งจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์จักรวาล แล้วก็จังหวะเวลาที่ดี ที่มันเหมาะสมที่คู่ควรที่คุณควรที่จะได้รับสิ่งดีๆเหล่านี้ คนคนหนึ่งถ้ามายืนอยู่ในจุดที่ รากฐานมั่นคง นะคะ แล้วก็เห็นคุณค่าในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เรามีความเพียรพยายามอะค่ะ แล้วก็ทำทุกๆอย่างด้วยความสม่ำเสมอ เชื่อและศรัทธาในตัวเอง แล้วก็จังหวะเวลา นะคะ พอถึงวันหนึ่งที่คุณได้นั่งแท่นน่ะ พอถึงเวลาที่คุณได้นั่งแท่น ได้พักนะคะ ได้หาความสุขให้กับตัวเองแล้วนั้นนะคะ มันจะเป็นเวลาที่ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมันหลั่งไหลเข้ามา ประเดประดังเข้ามา ความอุดมสมบูรณ์พูนสุข เหมือนกับอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเจ้าแม่นางกวักอย่างเงี้ยค่ะ คุณถึงพร้อม เมื่อถึงวันหนึ่งนะคะ ไพ่อนาคต คุณถึงพร้อมด้วยความสุข คุณถึงพร้อมด้วยความมั่งคั่ง คุณมีพร้อมด้วยทรัพย์สินเงินทองที่คุณรู้สึกว่ามันเพียงพอแล้วกับการใช้ในชีวิตนี้ ไม่ได้ต้องการอะไรมากมายไปมากกว่านี้ เพราะบนเส้นทางที่ผ่านมาน่ะ ความเหนื่อยความลำบากอ่ะ มันทำให้เราได้รู้คุณค่าของสิ่งที่เราได้รับณปัจจุบัน คุณจะรู้คุณค่าของตัวเองมากขึ้น คุณจะรัก คุณจะถนอมตัวเองมากขึ้น คุณจะทำทุกๆวินาทีให้มีความสุขมากยิ่งขึ้น อะไรที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีที่มากระทบ คุณจะตัดมันออก คุณจะดึงดูดแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่มันเหมาะสมแล้วก็คู่ควรกับคุณเข้ามาในชีวิต เหมือนกับ บ้านของเรา พอเราเหนื่อยมามาก เส้นทางที่ผ่านมากว่าจะสร้างบ้านขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่าง มีรากฐานที่มั่นคง มีบ้านเป็นของตัวเองอ่ะ มันต้องผ่านกระบวนการสร้างกระบวนการเก็บเงินหามาแล้วก็ใช้ไปเพื่อที่จะสร้างให้เป็นรูปเป็นร่าง พอเรามีบ้านเป็นของตัวเองแล้วอะค่ะ คุณอยู่ในจุดแห่งการที่ ตกแต่ง นะคะ built in ภายในตามความชอบของตัวเอง มีความสุขในการตกแต่งบ้าน มีความสุขในการตกแต่งตัวเอง มีความสุขในการ ดูแลบำรุงตัวเอง บำรุงบ้านของตัวคุณเองเนี่ย ตัวคุณคือบ้านของคุณนะคะ ตัวคุณเนี่ยคือบ้านของตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ นะคะ หน่อยว่าคุณจะเดินอยู่ในเส้นทางที่แบบ มีความสุขในบ้านหลังนี้อะค่ะ บ้านที่เป็นร่างกายตัวเองเนี่ย เพราะคุณรู้ซึ้งแล้วว่าสิ่งที่จะอยู่กับคุณก็คือตัวคุณแล้วก็จิตใจคุณ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่คุณเพียรพยายามมาโชคชะตา 30 นะคะ ความพยายามอีก 70% มันทำให้คุณนะคะ ได้รับสิ่งที่คู่ควร ความสุข ความสบายใจ ความบันเทิงเริงใจ อยากไปไหนก็ได้ไป อยากทานอะไรก็ได้ทาน อยากไปเรียนดนตรี อยากไปฟังดนตรี อยากไปคอนเสิร์ต อยากไปอะไร คือคุณทำได้หมดนะคะ เพราะว่าคุณผ่านการ ฝึกฝน คุณผ่านการ ก้าวข้ามผ่านคำว่าโชคชะตากำหนดมาแล้ว เพราะคุณกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวคุณเองค่ะ หน่อยจะบอกเสมอว่าโชคชะตาเนี่ย มันเป็นเพียงแค่เส้นทาง ที่มันอยู่ในโลกใบนี้ค่ะ คุณจะไปที่ไหนมันก็อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกเส้นทางไหนแค่นั้นเอง มันอยู่ที่ตัวของเราค่ะ นะคะ บางคนที่ตอนนี้อยู่ในจุดที่กำลังเหนื่อย กำลังต่อสู้ กำลังดิ้นรน เพราะทุกๆคนต้องได้พบได้เจอ แต่ว่าคนอื่นๆเขาอาจจะไม่ได้มาบอกมากล่าวว่าเขาพบเจอเรื่องราวอะไรมา มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อย คุณหนัก คุณลำบากคนเดียว ไม่ใช่ค่ะ ทุกคนกว่าจะอยู่ในจุดที่มีความสุขนั่งชิล นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามานะ เขาเหนื่อยมากันทุกคนค่ะ เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ป่าวประกาศบอกแค่นั้นเอง เขาอาจจะป่าวประกาศบอกแค่ความสำเร็จ แต่ว่าความเจ็บความปวดระหว่างเส้นทางเขาไม่ได้พูดแค่นั้นเลย นะคะ เอาเป็นว่าใครที่อยู่ในกระบวนการแห่งการโดนที่กำลังโดนบททดสอบ การ ฝึกฝนความเพียรพยายามก็ขอให้คุณจงรู้เอาไว้ว่าวันหนึ่งถ้าคุณสามารถก้าวข้ามผ่านความทุกข์ตรงนี้ไปได้ คุณจะพบเจอความสุขความสำเร็จ นะคะ ในบั้นปลาย แต่ถ้าตอนนี้คุณอยู่ในจุดที่มีความเบามีความสบาย ได้พบเจอหนทางที่มันนะคะ รองรับไปด้วยความสุขความสำเร็จแล้วเนี่ยนะคะ ก็จงอยู่ กับปัจจุบันขณะ ให้มีสติกับปัจจุบัน อย่าประมาท อย่าเลินเล่อ เพราะทุกๆสิ่งทุกๆอย่างได้มามันก็มีหมดไปนะคะ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะอยู่ในกระบวนการไหนอะค่ะ สติสัมปชัญญะสำคัญ ความเพียรพยายามการรักษาไว้ก็สำคัญนะคะ เอาเป็นว่าหน่อยก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้นะคะ น้อมรับความอุดมสมบูรณ์ น้อมรับ สิ่งที่มันกำลังจะเกิดจากผลของการกระทำความเพียรพยายามของคุณ นะคะ โอเคค่ะ หากใครฟังมาจนถึงตอนท้ายนะคะ ขอให้พิมพ์คำว่า มั่งคั่งร่ำรวยก็ได้ค่ะ ถ้าคุณเชื่อว่าวันหนึ่งคุณจะสำเร็จ คุณจะมีเงิน คุณจะร่ำรวย คุณจะมั่งคั่ง คุณจะมีชีวิตที่มีความสุข หากคุณเชื่อแบบนั้น คุณก็จะเจอ คุณก็จะพาตัวเองไปสู่เส้นทาง แล้วก็เดินไปข้างหน้าได้ถูกทิศถูกทาง แต่ถ้าคุณมีความเชื่อว่าเกิดมาลำบาก อนาคตไม่ยังไงก็ไม่มีทางสุขสบาย คุณก็ยังจะอยู่ตรงนั้นไม่ไปไหนค่ะ ได้แค่พวงกุญแจรถแต่ว่ายังขับไม่เป็นค่ะ ไม่หัดไม่เรียนไม่รู้ก็ไม่ไปค่ะ ไปไม่ถึงไหนนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนหน่อยเป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้ น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะ บ๊ายบาย